สวัสดีค่ะ พบกับเสน่ห์ไทยเดนมาร์กค่ะ วันนี้ชวนมากิน เมื่อกี้ชวนเข้าครัว ตอนนี้ได้เวลาทานอาหารแล้ว มาค่ะมา มาค่ะมา เรียกได้สองแบบนะ ทั้งไทยทั้งเทศ มาค่ะนี่ ผัดไทยนะคะ ผัดไทย ผัดไทย ผัดไทยกุ้งค่ะ ต้มเรียบร้อยมาแล้วนะคะ นี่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  เป็นกุ้งแช่แข็งนะคะ น่าจะมาจากเวียดนามนะคะเพื่อนๆ ครัวไทยไกลบ้าน ปรุงเร็วๆ ภายใน ยี่สิบ นาทีต้องได้กินนะคะ ปรุงนานนี่วิตามินหายหมด เราก็มาลุยกันเลยค่ะ มา นานแล้วไม่ได้ทำผัดไทยกินนะคะ ผัดไทยเส้นจันทร์ นี่ เราก็ใช้ตะเกียบนะคะ ค่ะ ใส่พริกใส่ ถั่ว เอ๊ะ มีถั่วป่นอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวเราบีบมะนาวกันก่อนนะคะ นี่ มีมะนาวค่ะ มีมะนาว อืม Må jeg bede om et stykke papir? เบื้องหน้าคือคุณลูกกับคุณฝรั่งนะคะ ขอ กระดาษหน่อยค่ะ นี่ วันนี้เรามีผัดไทยบาร์บีคิวไก่ อ่า มันเทศย่างค่ะ มันเทศเผาต้องพูดอย่างนี้ มาเลย นี่ เดี๋ยวเย็นค่ะ ต้องกินแบบร้อนๆ อร่อยอร่อย มาค่ะมา เชิญพี่น้องทุกคนนะคะ ไทยเทศทั่วโลกเลยค่ะ เชิญค่ะ Bon appetit. Let's join ผัดไทย with me. อืม นานแล้วไม่ได้กินน่ะ อืม นี่ผักกาดแก้ว อืม อร่อย อร่อย กุ้งค่ะ จับตะเกียบนะคะ ใช้มือ ใช้นิ้ว นิ้วนางดันค่ะ ดันอย่างนี้ ใช้สองนิ้วค่ะ สองนิ้วในการประคองตะเกียบอันนี้ค่ะ ใช้นิ้วกลางอยู่ระหว่างนี้นะคะ นี่ จับแบบนี้นะคะ คนที่ยังจับไม่ ไม่คล่องไม่เป็นนะคะ ใครจับเป็นแล้วผ่านค่ะผ่าน ฮัลโหล อร่อย ทานตะวันนี่ค่ะ เป็น อ่า รุ่น รุ่นสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่าหนาวลง ดอกเริ่มดำแล้วค่ะ ต้องเก็บเข้าบ้าน Smager godt.
อืม
อืม ฝั่งตรงข้ามอร่อย กินไม่พูดไม่จา นี่ค่ะ สมูทตี้ สโกล สมูทตี้ทำเองค่ะ สตรอเบอรี่จากสวน สตรอเบอรี่กับกล้วยค่ะ ชื่นใจ
อืม
<laughs> ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงหลังกล้อง <laughs> อืม <laughs> ยัมมี่ <laughs> แตงค่ะ ไม่ได้เฉลยคำตอบว่าดอกไม้ที่คุณพ่อน้องข้าวได้หนึ่งช่อนั้นมาจากไหน สรุปว่า คุณพ่อน้องข้าวก็ไม่รู้นะคะว่าดอกไม้นั้นมาจากไหน เพราะว่าทางร้านน่ะ เขาไม่บอก ที่นี่จะมีกฎหมายเรื่องเรียกว่าอ่า เขาเรียกว่า person อืม person of loosening <laughs> person of loosening ก็คือเอ่อความเป็นส่วนตัวหรืออะไรอย่างนั้นน่ะ แปลเป็นภาษาไทยใช่หรือเปล่า คือ ทางร้านไม่มีสิทธิ์เอาความลับมาเปิดเผยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการให้บอกอะค่ะว่ามาจากไหน ถึงแม้ว่า เราเป็นผู้รับเองนะคะ อย่างดอกไม้นั้นมาถึงคุณแม่น้องข้าวเอง คุณแม่น้องข้าวโทรไปถามที่ร้านว่าใครเป็นคนส่งมา ถ้าคนส่งผู้ส่งไม่ต้องการให้ผู้รับรู้ว่าใคร เอ่อ เขาเป็นคนส่งเนี่ยนะคะ ทางร้านไม่มีสิทธิ์นะคะ อาจถูกฟ้องร้องได้ค่ะ อีกอันหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง เมื่อวานนะ เอ่อ กินเห็ดผึ้งขาลายครั้งแรก ว้าว <laughs> ใจมันแบบว่า ด้วยความมัน nervous นะ <laughs> ใจมัน exciting ใจมันแบบ กลัว <laughs> afraid <laughs> ทำให้แบบพอกินไปนะ เห็ดผึ้งขาลายยังไม่ถึงกระเพาะเลย เอ่อ แบบหลอนอะ จิตหลอนอะ คิดไปเองว่า เฮ้ย ฉันจะเป็นอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ย <laughs> รีบเดินออกไปข้างนอก หายใจเข้าหายใจออกยาวๆ เหมือนแบบหัวใจจะหยุดเต้น <laughs> อะไรประมาณนั้นนะ ตาย รอดค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ เขียนแนะนำคุณแม่น้องข้าวว่า เห็ดผึ้งขาลายทานได้ อ่า เคยทานแล้ว อ่า ทั้ง เอ่อ ที่เดนมาร์กก็มีเพื่อนเขียนมา ที่สวีเดนก็มีเพื่อนเขียนมา ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่น้องข้าวขอ ขอลาไปก่อน เดี๋ยวขอทานความแซ่บต่อนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่รับชมมีความสุข ขอให้เพื่อนๆที่ Subscribe Like Share มีความสุข ขอให้เพื่อนๆที่เพิ่งได้ดูคลิปคุณแม่น้องข้าวครั้งแรกเป็นเพื่อนใหม่มีความสุข พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ